안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี สี่ นาที รายการที่จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง สี่ นาทีครับ ทุกๆคนครับ สำหรับเกาหลี สี่ นาที อี พี นี้นะครับผมจะพามาเที่ยวสุสานอีกแล้วนะครับผมนะ หลังจากที่ อี พี ก่อนหน้านี้นะครับผมได้พูดถึงเรื่องสุสานของราชวงศ์โชซอนไปนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของสุสานนะครับผมแต่ว่าเป็นสุสานของกษัตริย์มุนมูนะครับผมแห่งอาณาจักรชิลลานะครับผมนะซึ่งสุสานของกษัตริย์มุนมูนะครับผมมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าเป็นสุสานที่อยู่ใต้น้ำแห่งเดียวในโลกนะครับผมนะแห่งเดียวในโลกเลยนะครับผมโดยชื่ออย่างเป็นทางการของสุสานนี้นะครับผมก็คือมุนมูแทวังหนึ่งนะครับผมมุนมูแทวังหนึ่งนะครับผมก็คือสุสานใต้น้ำกษัตริย์มุนมูนั่นเองครับ โดยสุสานใต้น้ำกษัตริย์มุนมูนี้นะครับผมตั้งอยู่ที่บริเวณชายฝั่งของหมู่บ้านบงกิวนะครับผมเขตมุนมูแดวังนะครับเมืองคยองจูจังหวัดคยองซังเหนือนะครับโดยถูกกำหนดให้เป็นโบราณสถานหมายเลขหนึ่งร้อยแปดสิบห้าของเกาหลีนะครับผมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม คศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองครับ โดยสุสานดังกล่าวนี้นะครับผมจะมีลักษณะเป็นก้อนหินลอยเหมือนเกาะเล็กๆนะครับผมมีชื่อเรียกว่าแทวังอัมนะครับผมแทวังอัมนะครับซึ่งเมื่อมองดูเนี่ยก็ดูเหมือนหินธรรมดาธรรมดาเลยนะครับผมเมื่อมองจากระยะไกลนะครับผมล้อมรอบด้วยโขดหินขนาดเล็กๆนะครับผมที่สามารถมองเห็นได้เมื่อเวลาน้ำลงแล้วเท่านั้นนะครับโดยลักษณะเนี่ยจะดูคล้ายๆเต่านะครับผมมีทางน้ำไหลผ่านได้จากทั้งทางทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกและทิศตะวันตกเลยนะครับโดยน้ำเนี่ยจะไหลผ่านจากทิศตะวันออกนะครับผมเข้ามาและก็ไหลผ่านออกไปทางทิศตะวันตกนะครับโดยทิศใต้เนี่ยกระแสน้ำจะอยู่นิ่งสงบอยู่เสมอนะครับบริเวณด้านล่างใต้ผิวน้ำนะครับผมจะมีหินรูปเต่านะครับผมขนาดกว้าง สองจุดศูนย์หก เมตรยาว สามจุดเจ็ด เมตรปกคลุมอยู่นะครับผมซึ่งเป็นการสันนิษฐานว่าเป็นสถานที่สำหรับฝังขี้เถ้าของกษัตริย์มุนมูไว้ที่แห่งนั้นนั่นเองครับทีนี้มาดูประวัติของพระเจ้ามุนมูกันหน่อยนะครับผมสำหรับกษัตริย์มุนมูหรือพระเจ้ามุนมูนี้นะครับผมเป็นกษัตริย์ ลำดับที่สามสิบแห่งอาณาจักรชิลลานะครับผมขึ้นครองราชย์ในช่วงปีคศ หกร้อยหกสิบเอ็ด ถึง หกร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามูยอนนะครับผม และก็พระมเหสีมุนมยองนะครับผม โดยกษัตริย์มุนมูนี้นะครับ เป็นกษัตริย์ที่ทำสงครามเพื่อขับไล่ราชวงศ์ถังนะครับผมออกจากการรุกรานอาณาจักรชินลานเองนะครับ ซึ่งสามารถได้รับชัยชนะและก็ประสบความสำเร็จในการรวมอาณาจักรทั้งสามของเกาหลีเข้าด้วยกันด้วยนะครับทีนี้เรามาดูสาเหตุกันนะครับผมว่าทำไมสุสานของกษัตริย์มุนมูเนี่ยถึงต้องอยู่ใต้ทะเลถึงต้องอยู่ในทะเลนะครับผมไม่อยู่บนบกเหมือนสุสานของกษัตริย์พระองค์อื่นๆนะครับผมเนื่องจากว่าเมื่อครั้งที่ญี่ปุ่นนะครับได้เข้ามาบุกรุกทางชายฝั่งด้านตะวันออกนะครับผมกษัตริย์มุนมูเนี่ยจึงได้คิดที่จะสร้างวัดนะครับผมโดยตั้งใจว่าจะใช้อำนาจของทางพระพุทธเจ้านะครับผมเพื่อทำการปราบผู้รุกรานนั่นเองนะครับผมแต่ว่ายังไม่ทันจะสร้างเสร็จดีนะครับผมกษัตริย์มุนมูก็เกิดล้มป่วยลงเสียก่อนนะครับและก็ก่อนที่กษัตริย์มุนมูจะสิ้นพระชนม์นะครับผมท่านก็ได้ตรัสไว้ว่าเมื่อฉันเนี่ยถ้าตายลงเมื่อไหร่นะครับผมก็ขอให้ฝังฉันไว้ที่ทะเลชายฝั่งด้านตะวันออกนะครับผมแล้วก็ฉันเนี่ยจะกลายเป็นมังกรแห่งท้องทะเลตะวันออกนะครับผมเพื่อปกป้องพื้นแผ่นดินจากเหล่าผู้รุกรานนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วนะครับผมเมื่อกษัตริย์มุนมูสิ้นพระชนม์ลงนะครับผมกษัตริย์ชินมุนนะครับผมที่สืบทอดตำแหน่งต่อจากพระบิดานะครับผมก็ได้ทำการเผาพระศพของกษัตริย์มุนมูแล้วก็ฝังพระองค์ไว้ที่รอยแยกของหินที่อยู่ในทะเลตะวันออกตามพระประสงค์ดังกล่าวนะครับต่อมานะครับผมกษัตริย์ซินมุนเนี่ยได้ทรงสร้างวัดนะครับผมต่อจากบิดาของตนเองจนแล้วเสร็จสิ้นในปีคศหกร้อยแปดสิบสองนะครับผมแล้วก็ตั้งชื่อวัดดังกล่าวว่าวัดกัมอึนซานะครับผมเพื่อแสดงความกตัญญูต่อกษัตริย์มุนมูนั่นเองนะครับโดยปัจจุบันเนี่ยวัดกัมอึนซาก็คงเหลือแต่เพียงเจดีย์หินสามชั้นนะครับผมจำนวนสองเจดีย์นะครับผมแล้วก็พื้นที่บริเวณที่เป็นที่ตั้งของวัดเท่านั้นเองนะครับ โดยเจดีย์ดังกล่าวนี้นะครับผมก็ได้ถูกกำหนดให้เป็นสมบัติแห่งชาติของเกาหลีหมายเลขหนึ่งร้อยสิบสองอีกด้วยนะครับ และก็ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผมหลุมฝังศพของกษัตริย์มุนมูที่คยองจูนี้นะครับผมก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบสถานที่ท่องเที่ยวชั้นนำของคยองซังบุกโดด้วยนะครับนะ ก็ถือได้ว่าเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับผมถ้าใครได้มีโอกาสไปเที่ยวก็ขอแนะนำให้ลองไปดูสำหรับสุสานใต้น้ำกษัตริย์มุนมูครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี สี่ นาที อี พี นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel รวมถึงพอดแคสต์อีกหลากหลายช่องทางครับ